สวัสดีครับทุกคน วันนี้ MiniPuey ก็จะพามาดูงานพิธีเปิดผ้าแพรเปิดป้ายนะคะ งานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่เจ็ดของมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานจังหวัดนครราชสีมาโคราชนั่นเอง
ขออนุญาตนับนะครับ หนึ่ง สอง สามตบมือเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
โดยหลักเสียงเสี่ยงตึ๊งนะคะ เขาก็จัดได้อลังการมากเลย อันนี้เราก็เชิญกระถางธูปต่างๆนะคะ ทั้ง ห้าสิบสอง กระถางธูปมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เข้าไปยังประลัมพิธีค่ะ ส่วนตัวเรานั้นก็ถือผ้าแพรเหมือนกันจ้า เราก็ต้องเข้าร่วมงานด้วยสิมาทั้งทีใช่ปะ กระถางธูปเขาก็เชิญเยอะเนาะ เขาก็จะเชิญคณะ กีบูจู้นะคะ ของแต่ละตัวเนี่ยมาช่วยกันนะคะ นี่อันนี้ของบุรีรัมย์จ้ะ ของบุรีรัมย์ของเรา ก็จะอัญเชิญนะคะ กระถางธูปเข้ามายังประลัมพิธี นานอยู่นะทุกคน วันนั้นที่เราอยู่นานมาก เพราะตั้งห้าสิบสองแน่ ได้อัญเชิญกระถางธูปทั้ง ห้าสิบสอง นะคะ เข้าประลัมพิธีแล้วก็จะอัญเชิญกระถางธูปทองค่ะ ตัวเสียของแต่ละตัวนะคะ เข้าประลัมพิธีเช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นการเสร็จพิธีเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเปิดป่าค่ะทุกคน เปิดป่าในงานเก็บศพไร้ญาตินะคะ รอบหน้าเราจะไปถ่ายกันที่ป่าช้าหรือเปล่านะ หรือว่าสุสาน เดี๋ยวเราไปลองติดตามดูแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าวันนั้นไปอาหารเขาเยอะมากและอร่อยมาก เป็นอาหารเจทั้งหมดนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไป ไปแล้วครับ บ๊ายบาย